เอาครับพี่น้องครับบานนี้ <laughs> ถึงเมนู ที่บ่าวต้นรอคอยนะครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ ปลาค่อครับพี่น้อง เบิ่งดูนี่พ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 ี่อื้อ <laughs> มาครับพี่น้องบัดนี้ครับ ปลาค่อตัวนี้ว่ามันเป็นโลพู้นแหล้วครับพี่น้อง ใหญ่หลาย น้ำใหญ่สดๆเลยร้อนๆโอ้โห ร้อนๆเลยครับพี่น้องครับ มาครับพี่น้องครับบัดนี้ แซ่บๆมีส้มตำนำครับพี่น้องครับ ส้มตำมีหมูกรอบมีแจ่ว อืม หมูก็กรอบพี่น้องครับ เอามื้อนี้เอามันคักๆโลด ทั้งก้อย อาหารทะเลอาหารอีสานบ้านๆครับพี่น้อง ชิมตำบักหุ่ง อืม คักอยู่คักอยู่ อื้อหือพี่น้องครับ สุดจัดประหลัดบอกครับพี่น้องครับ นี่ ปลาค่อครับพี่น้อง <laughs> เผาปลาค่อครับ สุดยอดสุดยอดมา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 แซ่บๆนำบ่าวต้นพี่น้องครับ โอ้ผักก็หลายอย่างครับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ บ่าวต้นขอชิมก่อน พันกัน ขออนุญาตใส่มือครับพี่น้องครับ มันค่อยคัก <laughs> อือพี่น้องพี่น้องพี่น้อง อืม มีแจ่วบองพร้อมนะครับพี่น้อง เป็นแจ่วบองครับ อืม แซ่บอยู่แซ่บอยู่ นี่แหละครับเมนูอาหารอีสานบ้านๆเราครับ หนังพี่น้องแซ่บอยู่อันนี้ นี่พันแบบนี้เลยครับ เสียคำใหญ่โลดใส่ตำบักหุ่งครับพี่น้องครับ <laughs> มาครับ อืม
ยำรวมเอายำรวมมิตรค่ะ พอแล้วค่ะเมนู
ปลาแบบเนื้อฉ่ำๆเลยพี่น้องครับ ปลาโอ้โหฮ้อนฮ้อน <laughs> เนื้อมันฉ่ำอีหลีครับ เพิ่นเผามาใหม่ใหม่เลย เนื้อมันหวานครับพี่น้องแซ่บหลาย
เออทำไมเหมาะตรงที่หนูยืนเต้นยังไง
ปลานี่เนื้อฉ่ำๆมันหวานเลยครับพี่น้องครับ
ขนาดมีบ่อรองแต่หยิบดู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 ขนาดที่ลองมันดูอ๋อหนูชอบแบบ
หมูกรอบครับ
ค่ะอ่านเมนูเลยค่ะพี่เอาอะไรคะตอนนี้กำลังจะเข้าเลยกำลังจะขายของได้ค่ะสวัสดี
ลมแรงแหน่ครับพี่น้องครับ ฝากติดตามช่องบ่าวต้นแหน่เด้อครับบ่าวต้นซี้นสองต่อนครับพี่น้องครับ